ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เนาะค่ะเราก็จะ มาสอนภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็คือจะเป็นคำที่ ออกเสียงคล้ายกัน หรือออกเสียงเหมือนกันเลย นะคะ แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกัน คำแรกนะคะ son son จะแปลว่า sun ที่แปลว่าลูกชาย แล้วก็ sun ที่แปลว่าพระอาทิตย์นะคะ เขียนต่างกันอืม S O N son ลูกชาย S U N sun พระอาทิตย์นะคะคำต่อไปค่ะ คำว่า sea แล้วก็ sea sea คำแรกแปลว่าเห็น sea คำที่สองแปลว่าทะเลนะคะ เขียนต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกันเลย ต่อไปขอดูโพยก่อน <laughs> คำว่า fat fast อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้คล้ายซะทีเดียว fat and fat คล้ายๆนะคะคำนี้คำแรกแปลว่า ความเร็วคำที่สองแปลว่า การตดนะคะ ตด ปุดปัดปุดปัดเนี่ยแหละค่ะ ต่อไป คำว่า where ที่ไหน แล้วก็ wear แปลว่าสวมใส่นะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็คำว่าคำต่อไปนะคะ flour flour คำแรกแปลว่าแป้งสาลี คำที่สอง เออไม่ใช่ flour แปลว่าแป้งนะคะ แป้งที่ใช้ทำขนมอะไม่ใช่แป้งที่ทาหน้า ถ้าแป้งที่ทาหน้าเราเรียก powder แต่ถ้าแป้งที่เราทำขนมอะ flour flour แล้วก็ flower อันที่สองก็คือดอกไม้ค่ะ flower flower ออกเสียงเหมือนกัน เดะเลยค่ะ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่า but จริงๆมันอันนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันซะทีเดียวมันต่างกันนิดหน่อย but but แล้วก็ but อ่า คำแรก but but มันจะลงท้ายด้วยตัว d นะคำแรกก็คือมาจากคำว่า buddy buddy ที่แปลว่าคู่หู bud อืม แล้วก็อันที่สอง but อีกอันหนึ่งก็คือแปลว่า แต่นะคะ but but อืมต่อไปคำว่า deer deer มี r ลงท้ายนะคะ deer ต้องออกเสียง r r ลงท้าย ใครก็ ประมาณนั้น deer คำแรกนะคะ แปลว่ากวาง deer อันที่สองก็คือแปลว่าที่รัก อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป อ่า คำว่า hare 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 แปลว่าอะไรคะ hare แปลว่าผมค่ะ hare อีกคำหนึ่งแปลว่ากระต่ายนะคะ กระต่ายป่า เราเรียก hare เขียนไม่เหมือนกันนะ ออกเสียงเหมือนกัน ต่อไปคำว่า fare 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 คำแรกนะคะ แปลว่า ค่าโดยสารหรือการเดินทางนะคะ ส่วน fair อันที่สองแปลว่า ดี อ่า ประมาณว่าดี ประมาณนี้ค่ะ F A I R ส่วนคำต่อไปนะคะ chair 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 ให้มีเสียง R chair <laughs> โอเค chair คำแรกก็คือแปลว่าเก้าอี้นะคะ share อันที่สองก็คือการการแบ่งปัน อ่า ก็คืออันนี้นะคะ ออกเสียงเหมือนกันค่ะ บางทีฝรั่งอาจจะออกเสียง เขาบอกมันต่างกัน แต่เราว่ามันมันคล้ายกันนะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ อ้าว หมดแล้วนี่ <laughs> ครบแล้วนะคะ มีคำว่า sea sun fast where flower but deer hair chair fair โอเค จริง ๆ มันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราเลือกมาให้มาพูดคุยกันแค่นี้ก่อน แค่นี้คลิปก็ยาวมาก ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปเรา แต่ถ้าใครยังไม่มาก็เข้ามาดูได้นะ สวัสดีค่ะ